เป็นอะไรมาลูกเอ้ย
ขาลีบครับ
อ้าวมันมีธุระหรือไง ก็ไปทำธุระให้เสร็จให้ลูก
ไม่ใช่ มันรีบไปหมดเลย
อ๋อขามันรีบ
ครับ
ลูกเอ้ยเป็นเวรกรรมอะเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวจะเป่าคาถาให้ลูกนะสมาลกเตสมาลกโตย
จะมากเตจะมากโดย
สมากติสมาลกติ
ธรรมกติธรรมกติ
มีของดีอย่าแกล้งกันนะ ศิษย์มีครูเหมือนกัน นะ เดี๋ยวพูดตามนะ สาธุ
จารุ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
ชิงจานจิงภายในวัง
จงดลบันดาล
จงลงบาลังก์
ให้ข้าพระเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
หาย หาย เอายากอีกแล้ว
หาย
ถ้าข้าพเจ้าหาย
ข้าพเจ้าหาย
ก็ขอให้ข้าพเจ้า ก็ขอให้ผม เอา
อึงขอให้ผม
ร่ำรวย
ร่ำรวย
มีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง
เอาไว้ซื้อบ้าน
เอา ไว้หรือบ้าง
จะลื้อทำเหี้ยอะไรเรา ชิบหายมีเงินพ่อไปลื้อบ้าน ซื้อบ้าน
หรือบ้าง
ซื้อรถ
หรือร้อง
จะเอาหัวเทียน เอา
เอา ไม่เอาหัวเลี้ยง
ก็มึงลื้อรถแล้วอ่ะ
หรือใหม่ๆอ่ะ
อ๋อ ขอให้รวย
ขอให้รวย
มีหลักฐาน เอา
มีหลักหลัง
บ้านโออา
บ้าง โออา
ติดแอร์
ติแล
แอร์ แอ
แล
แอ มึงเพจถ้าบอกกูแล้วกัน
ติแล ได้
แลมีเฮียแหลเนี่ย
มี
ติดแอร์
ติ แล
ลองพูดสิโอ อ๋อ แม่งยากเลยทีนี้ ทีแรกแอร์ก็จะง่ายนะโอยากเลย อุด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 เนี่ย
เดี๋ยวมึงเอาคำนี้ก่อน แม่งเล่นจะหลายตัวเลย
กูก็จะหาคำง่ายๆให้กับมึงเนี่ยนะ จะได้พูดได้ พูดเนี่ยอ๋อ
อะ
เวลาอะมึงอะได้ออ่างเนี่ยอะ
อะ
ไขขี้ไว้เนี่ยฮะ
ไม่ใช่
อะ
อะ
อา แอ เกือบจะได้แล้วคล้ายๆแอแล้วไอ้เนี่ย แอ เสียงต่ำหน่อยแอ ได้แล้วได้แล้ว ติดแอร์
ติดแล
เอาติดแลก็ติดแล จะซื้อบ้าน
จะลือบ้าง
หลังงาม
หลังลาม
จะไปอยู่ทำเฮียหลังรามไอ้ชิบหาย รถติดอย่างไอ้เฮีย แถวพุทธมณฑล
แถว
มึงจะเป่าไม้ทำไมเนี่ย พุทธมณฑล เอาย้ายไม่เอาแล้วอ่างทอง
โอ้ย โอ้ยอยู่อีเก่าดีกว่า มือไปจะไกลเลย
ก็เอาง่ายๆเลยพุทธมณฑลมันก็พูดไม่ได้
ไอ้กับ
พุทธมณฑล
บุกกมงลง
จะกลับไปเยี่ยมแม่
จะกลับไปเยี่ยมแล่
แม่
แล่
พ่อมึงเอาแร่เป็นมึงใช่ไหมเนี่ย
อ้าว
แม่
แล่
จบม้วนพอดีไม่ต้องแม่กันทีเนี้ย มา
มา
มามี
มี
แม่
แล่
แม่ โอ้ยไอ้ที่
เอาอาจารย์
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ย มึงไงนี่อย่ายุ่งกับเป๋ดอกคอมนะ
ทำไม มึงเป็นนักเลงเก่าว่าไงฮะมึงมา ทำกับอาจารย์อย่างเงี้ยฮะ
นี่หลวงพ่ออย่าให้
อาจารย์
อาจารย์อย่าให้ผมกลับไปเป็นเหมือนเก่านะผมนี่20 ปี
อะไรนะ20 ปีเนี่ย
ติดคุกมา20 ปี
โอ้ย20 ปีนี่คดีก็ต้อง ฆ่าข่มขืนบั่นคอเจ้าทรัพย์
เด็ก
ติด20 ปีโดนคดีอะไรอ่ะ
ผมเนี่ยปี้แมวตาย
คดีมันน่ายิงเป้าเนาะ
ถึงว่าแม่งเดินเป๋มันแมว